ปู่ฤาษีนารอปู่ฤาษีนารายณ์ปู่ฤาษีพระจตุกันปู่ฤาษีปฏิบัติข้อบารมีปู่ฤาษีทั้งร้อยแปดพระองค์ขอบารมีอัญเชิญพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีข้าพเจ้าอยากทำน้ำมนต์ข้าพเจ้าวันนี้ขอให้พ่อปู่ดลบันดาลให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ ด้วยเถิด
สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับสวัสดีซีทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาตาม เลขนะครับอาจารย์โชคนะครับคุณผู้ชมงวดก่อนในขันน้ำมนต์ว่าให้ตรงๆนะครับอาจารย์โชคอยู่ศรีขอรภูมินะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขว่าทำเลขในน้ำมนต์นี้ตัวเลขตัวเลขไหนนะครับอาจารย์โชคนะครับเรามาดูกันครับครับ งวดก่อนอาจารย์โชคท่านให้อะไรนะอาจารย์นุ
ศูนย์เจ็ดครับ
งวดที่แล้วยายเห็นว่าน้ำมนต์เลขตัวไหนยาย งวดที่แล้ว
คือ กับศูนย์เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ครับผมถูกยี่สิบบาท
ถึงมาสามงวดแล้ว
อ๋อคนลุงก็ถูกเหมือนกัน
ถูก
ถูกเหมือนบ้านจ้าจ้า
ล่างบน ห้าสองห้ายังไม่เต็ม
จ้า
ใจเจ็ดเจ็ดศูนย์ ได้ทั้งคนทั้งล่าง ตะวันจากล่าง
ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
ครับ
จ้า
ถวายหัวหมูถวายไปเมื่อกี้เองตอน
ผม
เจ็ดเจ็ดโมงแปดโมง ได้ได้เลขเด็ดอีก
คือ ได้เลขเด็ด
ต้องทักไปถามยาย
เดี๋ยวถามยายเดี๋ยวค่อยถามเพราะว่า หลายคนบอกว่าเอออาจารย์โชคแม่นจริงโบ
อืม
ไม่เชื่อนะครับสองงวดที่เราพูดกันมาว่าเออสองงวดงวด ที่ผ่านมาเข้างวดที่สามอีกแล้วงวดที่สามนะแต่อาจารย์โชคไม่ได้ให้นะคนให้อยู่ข้างล่าง
อืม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  คนให้ยายคือยาย
คุณยายยายมวลใช่ไหม
ครับ
ยายมวลแต่อาจารย์โชคทำน้ำมนต์ให้แต่อาจารย์โชคบอกว่าอ่ะก็ทำน้ำมนต์ให้แต่ว่ายายมวลเป็นคนดู
ครับ
นะครับ ที่นี่จะเอาเลขที่นี่ต้องเอาสองคนนี้นะ
เออแต่สองคนต้องยายดู
ถ้าไม่มีสองคนนี้ไม่ได้เลขใช่ไหม
เดี๋ยวรอ เดี๋ยวจะมีคนมาอีกผู้ใหญ่บ้านอีก
โอ้ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่จะมา
ผู้ใหญ่คาน มาดูเลขอีก
โอ้จะมาดูเลข
เขาไม่เคยเห็นเขาว่า
นะ
<laughs> มันดัง <laughs> ตรงนี้มันดัง
อ่านะครับก็เพราะว่าก็ดังธรรมดานะครับ
ครับ
โอ้ถูกมาสามงวดติดแล้ว
ธรรมดา
ครับ
นะครับถ้า
อ๋อ
ถูกอีกนะครับถ้าถูกอีกก็คงจะ
เสียนอีก
เออได้เสียนอีกนะเสียน
พระ
ติด
พ่อแก่นะ
เองไง
เครื่องเลย
ก็นี่
สิบหกครับกำลังขึ้นกำลังขึ้นสิบเจ็ดปีนี้
อ๋อสิบเจ็ดอ๋ออาจารย์โชค
อืม
ขอเบอร์โทรอาจารย์โชค
สิบเจ็ดลูกศิษย์หลวงหลวงปู่เลยหลวงปู่ยา
ใช่ ขอเบอร์โทรอาจารย์
หลวงปู่เลยนะ
โชคหน่อย
อืมพอยาว
หลวงพ่อยา
อยากถวายพระให้
ถวาย
อืม
บูชา
พระบทให้บูชา
ลูกลูกศิษย์จัดเพชร
เสียนบอก
เออ
อาจารย์เพชรเหรอ
ครับครับเพชร
เบอร์
อืม
ศูนย์เก้าแปดเฮ้ยศูนย์เก้าสอง
นะครับอาจารย์โชคนะครับคุณผู้ชมนะครับอายุ
สิบหก
สิบหกสิบเจ็ดนะย่างเขาสิบเจ็ด ดูนะครับเข้ามากี่งวดแล้ว
สามงวดแล้ว
สามงวดงวดนี้งวดที่สี่นะ
งวดที่สี่ครับ
งวดที่สี่
ให้เข้าหมู่บ้าน
อาจารย์ได้งวดเลขอะไรงวดก่อนนะ งวดก่อน อาจารย์อาจารย์โชคอาจารย์โชค
เมื่อก่อนได้อะไรนะ
ตอนไหนงวดไหน
งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
ถามยายวะ
มาทำยายเป็นคนดู
ครับยายเป็นคนดู
อ่า
แล้วก็ไปไหนเราเมื่อกี้
อาจารย์เป็นคนทำอย่างเดียว
ทำน้ำมนต์อย่างเดียวแต่ยายดูแม่น
ดูเลขเป็นละดูเลขเป็น เป็นบางบางที่บางที่ก็ดูออกบางที่ก็ดูไม่ออก
อาจารย์
งวดแรกหกหนึ่งก็หกหนึ่งเลย
ใช่
อืม
งวดที่สองหนึ่งเจ็ด
ครับ
อืมงวดที่สามศูนย์เจ็ด อืม
ยายยาย
มนนะครับ
ไปแล้วหมดทุกแล้ว
ตอนแรกนะ
เรื่องการให้กระการให้อะไรมาในจอพวกเราสื่อสื่อสารไง
อืมเก้าเก้าอย่างเงี้ย อาจารย์โชคได้ ล่างข้างล่างข้าง เออ
ไฟปุรุษีนารปุรุษีนารายปุรุษีปัจจุกันปุรุษีปฏิราบข้อบารมีปุรุษีทั้งร้อยแปดพระองค์ขอบารมีอัญเชิญพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดโชคเปิดลาภเปิดบารมีข้าพเจ้าอยากทำน้ำมนต์ข้าพเจ้าวันนี้ขอให้พ่อปู่ดลบันดาลให้ลูกหลานมีโชคมีลาภ ด้วยเถิด
เจ็ดเพลงไหมป้าที่วัด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมนะมะสิวาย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 ะ โอมนะมะสิวายะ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  โอมนะมะสิวายะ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 นะมะสิวายะโอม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 นะมะสิวายะ โอมนะมะสิวายะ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 
เสร็จแล้วหน้าที่
เอายายดู
ต่อไปก็เป็นหน้าที่แล้ว
ของยาย
หน้าที่ของคุณยายครับคุณยายมวล
ทำ ทำพิธีนะครับเสร็จแล้วนะครับ
คุณยายมวลกับคุณยายรวย งวดที่
เอายายดู
ยายรวยให้ห้าสองศูนย์
ตัว ยายดู
จะไปออกอะไรนะออกข้างหน้าหมดยาย
คุณยายดู
ข้างหน้าเนาะ
ไปออกเลขหน้าเนาะ
อืม
หน้าเนาะ
ใช่ไหม
ก็ลมแรง
ไม่ได้ดูนะห้าสองศูนย์ไปออกเลขหน้าของยายรวย เอ้มวลนี่สามงวดติดสถิติ
ยายดู
อ่ะยายดู
เดี๋ยวให้ยายยายมวลดูนะครับยายมวลดูก่อน
ยายมวลท่านแม่นนะครับ
ยายมวล
ว่าจะเป็นคิวของยายมวลดูมาแล้วสามงวดติดครับ
ท่านผู้ที่โชคดีสามงวดนะครับ
หนึ่งหก
งวดก่อน ก็ถูกครับชื่อยายมวลนะครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดนะครับหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็งวดที่ผ่านมาศูนย์เจ็ด แม่นเกิน
อาจารย์โชคนะครับ
หลายคนก็จับตาจ้องมองแค่เราคอย นี่วันนี้ก็มาขุมทรัพย์พญานาคแล้วก็พญานาคน้อยนะครับแล้วก็พี่พุทธนะครับ
สาธุ
แล้วก็ชาวบ้านหลายๆคนนะครับเมื่อเช้าบอกว่ามาเต็มบ้าน
เก้าแปดหนึ่ง
อะไรนะยาย
เก้าแปดหนึ่ง
ฮะ
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าเป็นหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่งเนาะ เขียนก่อนเขียนก่อน
อ่ะถ่ายจนก่อนเก้าเป็นหนึ่ง
แล้ว แล้วสองตัวมีไหมยาย
เก้าเป็นหนึ่ง อ่ะอ่ะส่ง
มีฝนตกด้วย
ฝนตกพอดีเลยครับเสร็จ
เก้าแปดหนึ่ง
เก้าเป็นหนึ่งครับชม อ่ะ
แล้วสองตัวเหรอยายมีไหม
ดู
ยายบอกว่าเก้าแปดหนึ่ง
เก้าเป็นหนึ่งครับ
โอกาสเดี๋ยวให้ยังมองดู ก็ดูว่าถึงเรื่อง
เก้าเป็นหนึ่ง
อะไรนะ หนึ่งเจ็ด
ฮะหนึ่งเจ็ด
ประมาณหนึ่งเจ็ดแล้วยาย
ฮะ
ได้เห็นหนึ่งเจ็ดแต่ตัวเดิมอีกแล้ว
หนึ่งเจ็ดตัวยายเห็นหนึ่งเจ็ด ฝนตกแรงมากเด้อผู้ชม
ยายรวยเห็นอะไร
ก็จ้า
เมื่อที่แล้วเห็นห้าสอง
พุทธละห้าสองเหรอ ยายยาย ชมแคปหน้าจอไว้ดูเด้อจ้ะ เห็นตัวไหนก็
เป็นใจนะครับ ก็ไป การโชคนะครับกับเรื่องศูนย์
อ่ะ
อันนี้ อันนี้ยาย
ยาย
ยายรวยยายรวย
ยายรวย
อันนี้ยายมวล
ยายยายมวนอ๋อ
อันนี้ยายมวล
ยายมวนอ่ะ
ยายมวล
ยายมวน อ่ะเอาเลยครับ ยายมวนเห็นเก้า
ยายมวล
แปดหนึ่งกับหนึ่งเจ็ด
เก้าแปดหนึ่งกับหนึ่งเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
อ่าแล้วยายรวย
ยายรวยเห็นหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
อ่า หนึ่งหนึ่งศูนย์ อ่าหนึ่งหนึ่งศูนย์อ่ะแคปหน้าจอไว้ดู
หนึ่งหนึ่งศูนย์อะไรได้
หนึ่งศูนย์นะ
เก็บของผมไงเก็บของ เพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม แนวทางมาใส่ไว้ดีนะครับ เพื่อนในด้านชม เลขไหนก็ แคปหน้าจอไว้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมโชคเด้อ เราไม่ขอครับผม
ฝนตกแรงมากแล้วครับคุณผู้ชมเอ้ยฝนตกครับ มีเลขเปลี่ยนไหมยาย เลขตัวนี้ไม่ใหญ่
ยายยาย
ยายเห็นได้แล้วอ่ะ
ยายด้วยเห็นเลขล่างนะครับ
ยายรวยเห็นเลขล่างอ่ะ
ห้าห้า
ฮะ
ไหนห้าห้าตรงไหนยาย
ห้าห้าตรงไหนยายชี้หน่อยอ่ะ ห้าห้าเห็นตรงไหน
ห้าห้ายายดูไม่ออก ห้า
ห้าห้าล่างมายาย ล่างห้าห้าโอ้
ลองดูเอาไปเขียนดู
อ่ะ
ดูเด้อ
อ่ะหันหันทางยายสิ อ่ะสรุปตัวเลขเนาะ อ่ะคุณผู้ชมนะครับอ่ะตามนี้เลยนะครับ อ่ะตามนี้เลยนะครับ
เป็น อ่าดูครับท่านผู้ชม
ตัวเลขนะครับท่านผู้ชม
อ่านี่ครับ
นะครับอาจารย์โชคนะครับ
อาจารย์โชคทำน้ำมนต์นะครับคุณยายดูสองคนนะครับสองท่านเนาะ อ่ะคุณยายรวย
ยายรวยยายมวลนะครับผม
ยายมวน
ยายมวล
ครับยายมวนกับยายรวย
ยายมวลเห็นเก้าหนึ่งแปดนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดนะครับท่านผู้ชมครับ ยายรวยเห็นหนึ่งหนึ่งศูนย์
กับห้าห้า
ห้าห้านะครับ
หนึ่งหนึ่งศูนย์กับห้าห้าเอา เป็นแนวทางเรื่องคุณผู้ชมนะครับ
เป็นแนวทางเป็น
ทาง
เป็นแนวทาง
แนวทาง
อาจารย์ชอบตัวไหนครับอาจารย์
ถือไว้ถือไว้
อาจารย์ชอบตัวไหนขออาจารย์หน่อยอะ เลขนี้อาจารย์ชอบตัวไหน
ขออาจารย์โชคชอบตัวไหน
อาจารย์โชคชอบตัวไหนอ่ะที่เห็นเนี่ย
มีเลขหรือยังบอกเลย
ขอดูหน่อยอาจารย์โชคชอบตัวไหน อ๋อหนึ่งเจ็ด เพราะอาจารย์โชคอายุสิบเจ็ดปีอ๋ออ่าโชคสิบเจ็ดอาจารย์โชคอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
อาจารย์โชคครับ หกเก้าสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชม
อ๋อ นั่งสมาธิมากี่ปีแล้ว
หลายปี
หลายปี
ตั้งแต่ม สี่ ป ห้า ป หกถึงม สาม
อ๋อ ตอนนี้นับถือของปู่ อ่าพญานาคปู่องค์ไหนฮะ
ปู่ฤาษีตาไฟ
ปู่ฤาษีตาไฟอ๋อปู่ฤาษีตาไฟ ทุกอย่างก็เกิดขึ้นเองเนี่ยเนาะ
ครับ
อ๋อชอบเลย เยอะปูเคยเข้ามาบ่อยไหม ปูเข้ามาบ่อยไหมปู่ฤาษี
บ่อยครับ
บ่อยเนาะ สาธุสาธุกับอาจารย์โชคนะครับ เป็นแนวทางเด้อนะครับกับอาจารย์โชคเนาะ ครับคุณชมได้ชมแล้วก็นะครับอาจารย์โชคนะครับ สาธุสาธุอ่ะฝนตกด้วยวันนี้สงสัยให้โชคแล้ว อ่ะขอบคุณครับสวัสดีครับผมอ่ะขอบคุณอาจารย์มากครับผม